สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักบวกด้วยการงานการเงินของคุณนะคะ ราศีพฤษภในเดือนธันวาคม 2564 พฤษภนะคะ เกิดตั้งแต่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย มินอ่านเป็นทางโหราศาสตร์ไทยเรานะคะ แน่นอนละมินพูดทุกคลิปเลย พลังงานนี้เป็นพลังงานรวม คงไม่ตรงกับทุกคนและทุกท่านพฤษภเยอะแยะมากมายพฤษภบางคนอาจกำลังดีๆอยู่พฤษภบางคนกำลังเศร้า แล้วแต่ว่าคุณจะถูกจริตอาจารย์ท่านใดหรือบางคลิปบางเดือนอาจจะตรงพฤษภกำลังเศร้า หรือบางคลิปบางเดือนอาจจะตรงพฤษภกำลังสมหวังมีความรักที่กลับมาก็ได้นะคะ แต่ที่แน่นอนก็คืออย่าเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้น เพราะพลังงานนี้แน่นอนละมันเป็นพลังงานรวมนะคะ ดูเป็นแบบเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางจะดีที่สุดเนาะมาฟังกันเลยนะคะ ใบแรกเลย2ถ้วยนะคะอ๋อ2ถ้วย บางคนจะ in love นะคะกับคนแดนไกลกับคนต่างประเทศกับคนต่างชาตินะคะไพ่พวกนี้มีโอกาสเดินทางต่างประเทศเกี่ยวข้องกับต่างประเทศขึ้นมาเยอะมาก หรือคนบางคนมีความรักเกี่ยวกับคนต่างชาติก็ได้นะคะ2ถ้วยเนาะนะคะหรือคนทางไกลก็ได้เนาะ1ถ้วยก็คือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ1ไม้เท้า1ทุกชนิดเป็นการเริ่มต้นใหม่คำว่าเริ่มต้นใหม่อาจจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้นะจัดการ energy ของตัวเองกลับมาดูแลใจกลับมาดูแลหัวใจตัวเองกลับมารักตัวเองไพ่พวกนี้กลับมาโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานหรือเรื่องที่เราทำคุณนั่งบนบัลลังก์นิ่งๆของคุณนะคะคุณมองเหรียญทองนี้อย่างรู้ค่าแหละเหมือนเราแหละคุณกลับมาดูแลตัวเองนะคะ The Chariot คุณอาจจะคุยกับชาวกรกฎลัคนากรกฎเนาะคนต่างชาติคนแดนไกลคนต่างอายุต่างศาสนากันด้วยไพ่พระนะคะ Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภ1ไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู8ไม้เท้าแล้วก็ The Emperor ชาวเมษลัคนาเมษคนต่างชาติเหมือนกันนะคนแดนไกลหรือต่างอายุ The World ก็คือต่างชาตินะคะเป็นดาวเสาร์5ถ้วยสถานการณ์ที่บางคนดิ่งกับอะไรบางอย่างนะคะแล้วก็8ดาบตกตำแหน่งปัญหาใครมีคดีอะไรหรือเปล่าคะเนี่ยจติกนะคะโยกกันด้วยจติกชาวตุลลัคนาตุลบางคนมีปัญหาเรื่องคดีเรื่องฟ้องร้องเรื่องหย่าร้างนะคะเรื่องจดทะเบียนก็ได้หรือจดทะเบียนเกี่ยวกับการหย่าหรือมีคดีนะคะ2ใบนี้เนาะนะคะ8ดาบนะคะจติกเขาเรียกว่านะคะหรืออย่าไปยุ่งเกี่ยวกับคนมีคดีนะคะเราจะโดนล่างแหไปด้วยอะไรประมาณนั้นนะคะเนาะหรือระวังเกี่ยวกับเอกสารสัญญาต่างๆจะกู้หนี้จะยืมสินจะค้ำประกันอะไรให้ใครก็คืออย่าไปค้ำถ้าไม่จำเป็นนะเนาะบางคนบอกจำเป็นเราเป็นญาติพี่น้องกันเราก็อ่านเอกสารดีๆดูดีๆอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วแต่ความจำเป็นของใครของมันนะคะหมอจะไปบอกว่าอย่าทำไม่ได้นะเนาะแค่พูดรายละเอียดให้ฟัง สองถ้วยนะคะ ใครก็ตามตอนนี้คนโสดนะ หรืออะไรก็ตามคุณจะพบรักไพ่พระขึ้นนะมินว่าชาวพฤษภเนี่ยชอบปฏิบัตินะ ชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม ผลบุญกุศลอันใดที่คุณทำดีมาทุกอย่างแล้วนะคะไพ่บอกเลยว่า ถ้าการเงินไม่ขึ้นก็ตามนะ แต่คุณเป็นควีนอะค่ะที่ถือเหรียญอยู่แล้ว นะคะคุณถือเงินอยู่แล้ว ไม่ว่าจะพ่อค้าแม่ขาย มันก็จะดีขึ้นดีมากดีน้อยมันตาม นะคะ ตามบุญตามกุศลของแต่ละคนตาม ฐานต้นทุนเราก็ไม่เหมือนกันด้วยนั่นแหละค่ะ แต่ถือยังไงก็เป็นควีนถือเหรียญเนาะไพ่พระความรู้สึกนี้คุณมีสตินำทางนะคะ คุณใช้พลังงานของการสวดมนต์ปฏิบัติธรรม คุณคิดถึงแต่เรื่องดีๆนะคะ สิ่งใดก็ตามที่เป็นสิ่งดีๆแล้ว ผลความดีนี้จะมาตอบแทนคุณหนึ่งไม้เท้าบางคนนะคะ รองานใหม่สมัครงาน คุณจะมีโอกาสได้งานใหม่ บางคนทำงานทั้งประจำและงานนะคะ งานเสริม ถ้าคุณรอ เดินทางคุณมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศนะคะ หรือมีคนต่างชาติเดินทางมาก็ได้ไพ่พวกนี้คือ เป็นไวเวอร์ซ่าได้คือ ไม่ว่าจะเขามาหรือเราไปนะคะ มันก็คือการเดินทางขึ้นทั้งใกล้และไกลด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ใหม่ๆนะคุณอยากจะหลุดอะไรบางอย่างที่มันผูกมัดเราไว้นะ ตรงเนี้ยมันอึดอัดมันเหนื่อยผูกมัดหัวใจเราไว้มันโยกกับห้าถ้วย บางคนนะคะยังดิ่งคิดถึงแต่สิ่งเดิมๆคนเก่าๆวนๆเวียนๆอยู่ในหัวยังคิดยังถึงนะคะ คนใหม่ๆเข้ามามีคนที่มารู้สึกดีแต่คุณก็ยังนึกถึงแต่สิ่งเก่าๆ เหมือนถ้วยที่มันตั้งอยู่เราไม่มองนะคะ เรามองแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆหรือเรื่องอะไรที่ผิดพลาด ทุกคนผิดพลาดได้นะคะ แต่เป็นบทเรียนเราถูกไหมคะ แล้วเราก็คิดว่าเราจะพัฒนาตัวเองไม่ให้ผิดพลาดอีก หรือถ้าใครทำอะไรกับเราไม่ดี เราก็คิดว่าปล่อยเขาไป แต่เราจะเรียนรู้ของธรรมชาติ ค่ะ เราจะเรียนรู้โลกและธรรมชาติ คุณอาจจะนะคะได้ไปอยู่ในโลกใบใหม่ ได้ไปเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ หรือความรักนี้ นะคะ มันเป็นการวนกลับมา เห็นไหมคะ The World ของคนที่อยู่ห่างไกลอยู่ต่างชาติแดนไกล ถ้าคู่กันแล้วนะคะพรหมจลิขิตนะคะ หรือโลกจักรวาลนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะให้วนกลับมานะคะ มินอยากจะบอก หรืออะไรก็ตามนะ คุณจะรู้สึก คุณจะเรียนรู้จักธรรมชาติของคนนะคะ ที่มินอ่านไว้ตะกี้เรือวิ่งผ่านนะคะ มินก็คือ stop ไว้เนาะปัญหานะคะ The World คือการเข้าใจธรรมชาติของตัวเรารักตัวเอง หรือเข้าใจธรรมชาติของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันมีทั้งดีและไม่ดีในคนคนเดียวกัน มีทั้งผิดพลาดและให้อภัย คุณจะรู้จักตรงนั้น แต่ไพ่ตรงนี้คุณจะอยากปลดปล่อยอะไรออกไปนะ ไม่อยากจะติดแงกอยู่ตรงนี้แหละ มันอึดอัด มันวนเวียน มันผูกมัดเราอยู่ตรงนี้ไม่ให้ไปไหน มีสตินะคะ แล้วคุณจะหลุดบางอย่างได้นะ เดี๋ยวมินขอดูนิดนึง อดีตที่ผ่านมาความรักเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภ นะคะ The World บางคนนะคะ จริงด้วย มีความรักที่อยู่แดนไกล หรือมีความรักที่อยู่ต่างชาตินะคะThe Emperor ด้วยค่ะ ชาวเมษลัคนาเมษ คนต่างชาติคนแดนไกลอย่างที่มินพูดไปตะกี้ คิงถือเหรียญค่ะ ธาตุดินกันมักสมมังกร บางคนนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันละค่ะ บางคนอยู่ในคนละซีกภพไพ่นี้สามารถโดดไปได้ถึง 3-4 เดือนนะคะ ไม่จำเป็นต้องเดือนธันวาไพ่ major ชุดใหญ่ก็มี Hierophant นะคะ แล้วก็ Emperor The Chariot The World แล้วก็ Justice นะคะไพ่ขึ้นมาเนาะ ไม่ว่าเราจะอยู่คนละซีกโลกห่างกันไกลแค่ไหน นะคะ จักรวาลนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้เขานะคะจะให้พวกคุณได้ มาเจอกันหรือให้พวกคุณได้มาพบกัน เพราะครึ่งหนึ่งของคุณและเขาคือมันเหมือนโหยหากันและกันยังคิดถึงกันนะคะ หรือเราเหมือนรอคอยว่าเราอยากจะเจอใครสักคนหรือเมื่อไหร่เราจะเจอคู่ของเรา นี่แหละค่ะ จะมีการโคจรมาของคู่รักนะคะ คู่ที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันนะคะไพ่พวกนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือการ ห่างกันไปหรือจบกันไป ถ้าคุณเป็นคู่กันมินพูดถึงถ้าคุณเป็นคู่กันนะคะ คุณจะได้กลับมาเพื่อเรียนรู้อะไรกันและกันให้อภัยและเดินหน้าต่อไปถ้ายังรักกัน แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ Justice กับแปดดาวเนี่ยคุณจะหลุดพ้นคุณต้องก้าวนะคะ คุณต้องก้าวต่อไป move on ชีวิตเนาะไพ่พวกนี้ค่ะ เราจะต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณก็จะต้องเจอความรักที่ดีๆแหละ Star ชาวกุมลัคนากุมนะคะ มีคนอธิษฐานขอพรให้ได้เจอรักแท้ ให้ได้เจอกัลยาณมิตรที่เป็นคนที่ใช่เป็น soulmate ของเรา ที่ผ่านมา8ถ้วยมีคนที่อดีตที่ผ่านมาคำว่าอดีตนะคะ5นาทีที่แล้วก็ใช่5ชั่วโมง5วัน5ปีที่แล้วก็ยังเป็นอดีตถูกไหมคะคืออดีต คนจากอดีตที่เคยห่างหายไปก็ได้นะคะ ที่อยู่ไกลกันที่เคยจากกันไปนะคะ ถ้าเป็นคู่กันนะคะ ครึ่งหนึ่งของพวกคุณแล้ว มันเหมือนว่าโหยหากันยังคงติดอยู่ในใจอะคิดถึงใครสักคนหนึ่งที่เราเคยห่างกันไปทำไมเราลืมใครสักคนไม่ลงมีโอกาสได้ย้อนกลับมานะคะ ถ้าเป็นคู่กันนะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง10ถ้วยนะคะ10เหรียญความรักที่ผ่านมาบางคนอาจจะเจอคนที่มีเจ้าของก็ได้นะ เป็นความรักที่ผิดศีลธรรม คุณจำเป็นต้อง move on ทั้งที่ยังรู้สึกรักอยู่เลยนะคะไพ่พวกนี้ เด็กถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกรบางคนเจอคนอายุน้อย ไพ่พวกนี้ขึ้นมาThe Death คุณอาจจะคุยกับพิจิกลัคนาพิจิกคนต่างชาติคนแดนไกลพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ หรือคุณตัดสินใจจบบางอย่าง ถ้าคุณไปเจอคนที่เป็นคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ คุณจะตัดสินใจจบ แต่กว่าจะจบมาค่ะ มันก็ต้องเหนื่อย มันผูกมัดเราไว้เห็นไหมคะ เป็นแปดดาบ มัดใจมัดตัวเราไว้ไม่ให้เราไปไหน หมายถึงใจนะคะ ที่เรายังวนๆเวียนๆอยู่แบบนี้ แต่บางคนอยากจบบางอย่างนะ เพื่ออาจจะอยากได้เงินได้อะไรบางอย่างเห็นไหมคะ อยากได้เงินก้อนจากการแปดดาบนะ เป็นปัญหากับจติคือบางคนมีคดี หรือเกี่ยวกับฟ้องร้องอะไรบางอย่างนะ หมอก็คือรายละเอียดไม่ได้เพราะมันเป็นคลิปรวม แต่บางคนมีก็ได้นะ บางคนรอเงินก้อน บางคน ถ้าเจอคนมีเจ้าของนะ คุณอยากจะจบนะ ปัญหานี้นะคะ คุณไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ หรือบางคนรอความเติมเต็มอะไรบางอย่างนะคะ 6ดาบ คุณ move on จากอะไรมาที่ทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดนะคะ เหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์จบเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา เดี๋ยวมินขออนุญาตเก็บนะคะ ไพ่ปัจจุบันนี้นะคะ ขึ้นมา1ถ้วย1ไม้เท้า คุณจะได้พบรักใหม่อาจจะเป็นคนต่างชาติคนแดนไกลนะ ต่างศาสนาอะไรบางอย่าง หรือคนที่เคยห่างไปมีโอกาสนะคะ คนในอดีตของคุณ2ถ้วยนะคะ มีการคืนดีอะไรบางอย่างก็ได้ ขอดูว่าคนที่คุณรักคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเขาคิดยังไงคุณนะคะ2ถ้วย ตกตรงนี้เป็น8ไม้เท้านะเขาอยากสื่อสารอยากคุยอะไรกับคุณ เขายังรู้สึกรักคุณอยู่เลย ยังคิดถึงคุณนะคะ6ถ้วย คนเก่าๆ คนที่คุณเคยห่างกันไป เคยจบกันไป หรือคนอดีตที่ผ่านมานะ มีโอกาสนะคะ เขาอยากกลับมา เริ่มต้นใหม่อะไรกับคุณก็ได้ กลับมาเริ่มต้นนะคะ เห็นไหม เพราะว่าเรายังรู้สึกคิดถึงกัน 8ไม้เท้านะคะ คือการสื่อสาร The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎหรือคนต่างชาติ คนแดนไกล มีโอกาสนะคะ เป็นดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่ เขายังพร้อมที่จะคิดว่าคุณก็คือพลังใจ มีแรงบันดาลใจ หรือความสุขความสว่าง มันเหมือนความสุขที่ปลายอุโมงค์ ตื่นเช้ามาพร้อมกับดอกทานตะวันที่ขึ้นวันใหม่นะคะ พร้อมที่จะกลับมา บางคนอยากจะเดินทางมาเจอกันนะคะ ในถือถ้วยบางคนนะคะ อยากจะมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ควีนเหรียญ เขาคิดว่าคุณเลอค่า เป็นคนที่ ต้องโปรไฟล์ดี หน้าตาดี การศึกษาดี หรืออะไรที่ดีๆที่เขายังมีคุณไว้นะคะ 5ถ้วยนะคะ มีคนรู้สึกผิดนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ อดีตที่ผ่านมาที่ทำถ้วยล้ม เขาอยากมาง้อมาขอโอกาสจากคุณนะคะ มินอ่านตามไพ่นะคะ The Hermit เนาะ ชาวกันลัคนากันความรักที่ผ่านมา มีคนยังนึกถึงถ่านไฟเก่า มีคนยังนึกถึงเรื่องเดิมๆเก่าๆอยู่เลยนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา แล้วก็นะคะ ที่มินสับได้คือไพ่ร่วงคือ The Empress เขาคิดว่าคุณนี่แหละค่ะ คือคนที่ใช่ คือคนที่เขารอคอย หรือคิดได้เมื่อสายก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็นไหม The Emperor เนี่ย มีไพ่ออกมาแล้วค่ะ คู่กันหลายใบเนาะ เขาคิดว่าครึ่งหนึ่งของคุณกับเขายังมีกันและกัน ยังโหยหา ยังคิดถึง มันเหมือนเราสองคนยังรอกันและกันที่จะมาเจอกันรอเคลียร์ปัญหา รอที่จะกลับมานะคะ เพื่อเริ่มต้นกันใหม่ คุณสองคนเหมือนรักในตำนานเลยบางคนนะคะ ที่เหมือนห่างกันไปนานแสนนาน หรือเขารู้สึกผิด อย่ารู้ค่าในเวลาที่สายนะคะ เนี่ยเหมือนไพ่ราศีมีนเลยนะคะ บางคนเขาอาจจะเจ็บกับคุณมาเยอะเหนื่อยกับคุณมาเยอะก็ได้นะคะ The Empress มีขออนุญาตเก็บนะ ทีนี้ขอดูว่าแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีพฤษภนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวพฤษภลัคนาพฤษภจะเป็นยังไงบ้างนะคะ สี่ไม้เท้า The Temperance ชาวธนูลัคนาธนู คิงถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร บางคนอย่ามีทิฐิ อย่ามีอีโก้ต่อกันนะคะ บางคนก็นิ่ง เธอนิ่ง ฉันก็จะนิ่งอะไรประมาณนั้นก็มีนะคะ สองนะคะ ควีนถือถ้วย เด็กถือไม้เท้า หนึ่งไม้เท้า บางคนรอเพื่อจะไปเรียนต่อ หรือบางคนรอที่จะงานใหม่ หรือบางคนรอเพื่อจะ สร้างเงินสร้างงานอะไรใหม่ๆนะคะ บางคน นะคะหนึ่งเหรียญเกี่ยวกับนะคะเจวเวลรี่ทองคำเจวเวลรี่ของสวยงามเสื้อผ้านะคะ บางคน นะคะเกี่ยวกับรถนะคะ เป็นเจ้าของรถก็ได้นะคะ เป็นแอร์เป็นสจวตได้หมดสถาปนิกนะคะ เกี่ยวกับเซลล์เดินทางหรือต่างประเทศแดนไกลได้หมดเลยนะคะ บางคนเป็นทนายบางคนราชการ จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะ เกี่ยวกับสายงานกับตัวเราก็ได้ เราอาจจะปรับเปลี่ยนวิธีการขายในโลกนี้เป็นโลกาภิวัตน์แล้วนะคะ ถ้าเราจะขายในแง่มุมเดียวหรือขายแบบเดิมๆของเรา มันจะอยู่ในโลกปัจจุบันไม่ได้ เราต้องปรับต้องเปลี่ยนที่ใจเราและปรับเปลี่ยนมุมมองนะคะ มีบางคนจะเจอคนที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เข้ามาเป็นไกด์นะคะ แนะนำทางเราก็ได้ แล้วเราจะ คือตัวเรานี่แหละค่ะ อยากหาทางออกให้ตัวเองหรือปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างแล้วมันจะดีด้วยนะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมา บางคนกลับไปกลับมาในความรักความสัมพันธ์กับคนบางคนอยู่นะคะไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ แนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ คู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันนะคะจัติก บางคนมีเรื่องเกี่ยวกับคดีนะ จริงด้วยนะคะ เกี่ยวกับถ้าไม่หย่าก็คือการจดทะเบียน หนึ่งดาบคือการเคลียร์ปัญหา9เหรียญ8เหรียญไพ่ขึ้นมาหมดเลยนะคะ โอเค ถ้าใครรอเกี่ยวกับคดีนะคะ อะไรบางอย่างนะ อันนี้มันเป็นไพ่รวมพลังงานรวมนะคะ คุณมีโอกาสจะเคลียร์ปัญหาได้นะคะ แล้วจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่างนะคะ บางคนรอเซ็นสัญญา บางคนกู้ไฟแนนซ์อะไรก็ผ่านนะคะ ไพ่พวกนี้เนาะ นะคะ หรือคุณจะได้ฐานลูกค้าใหม่ๆเข้ามาก็ได้ หรือคุณจะต่อยอดธุรกิจ บางคนเล่นหุ้น มีโชคด้วยนะคะ บางคนมีโชคนะ อสังหาที่ดินทรัพย์สิน เซ็นสัญญาอะไรนะคะ ผ่านด้วยนะคะ คนที่มีคู่นะคะ ที่ห่างกันไปไม่ว่าจะอะไรก็ตามมีโอกาสได้กลับมา ถ้าคุณเป็นคู่กันนะคะ กลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมๆที่ห่างกันนะคะ ห่างกันไปกับคุณมาแล้วอะไรพวกนี้นะคะ มีโอกาสนะ แล้วมีข้อตกลงอะไรบางอย่างร่วมกันด้วยนะคะ ไพ่พวกนี้เป็นสื่อสัญญาณที่ดีด้วยนะคะ เกี่ยวกับราชการก็จะมั่นคงนะคะ จัติกได้เซ็นสัญญาที่มินพูดนะ กู้เงินซื้อบ้านซื้ออะไรก็ผ่าน การเงินจะดีขึ้นนะคะ การค้าการขายหรืออะไรต่างๆ มันจะเริ่มดี คุณจะเก็บเงินได้มากขึ้นนะคะ มินพูดอย่างนี้ดีกว่าเนาะ มินขออนุญาตเก็บไพ่นะคะ ทีนี้มินขอไพ่แนะนำคุณดีกว่านะคะ ไพ่จะแนะนำยังไงบ้างนะคะสำหรับชาวพฤษภลัคนาพฤษภ เดมเพรสนะคะ 1เหรียญ 10เหรียญ ว้าว 2ถ้วยนะคะ 9ถ้วยการรวมตัวกันกับครอบครัว มินขออ่านแบบนี้นะคะว่าไพ่พวกนี้ขึ้นมาคือ ถ้าใครมินพูดถึงใครที่เป็นคู่กัน เพราะว่าก่อนจะทำคลิปมินว่าครูบาอาจารย์ทุกคนเขาต้องอธิษฐานนะคะ ส่วนมินก็อธิษฐานถ้าคลิปของมินถ้าใครเป็นคู่กันแล้วกลับมานะคะ ขอให้ได้กลับมาแต่ถ้าไม่ใช่ ก็คือต้องหมดวิบากกรรมนะคะ คุณก็ต้องรักตัวเองต่างคนต่างไปเพื่อ เราได้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆกับการรักตัวเอง แต่ที่แน่นอนคือมันคงไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ บอกไปหมดแล้วเนาะ คุณจะได้รับของขวัญของมีค่าคุณมีโชคนะคะ โชคทางการเงิน คุณจะมีนะคะ คู่ที่ไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะที่คุณ จะโคจรมาของจักรวาลทำให้คุณได้พบเจอความรักที่เป็นคู่ของคุณนะคะ คนที่จะมาเติมเต็มชีวิตของคุณให้สวยงาม คนที่พร้อมอุปถัมภ์ค้ำจุนซึ่งกันและกันไพ่พวกนี้นะคะ ส่วนคนที่ห่างไปมีโอกาสนะคะ แต่ถ้าใครจบกันไปแล้ว คุณจบเพื่อเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ energy พลังงานนี้มันเป็นการจบเพื่อ ให้เราได้เริ่มปรับเปลี่ยนใหม่ ถ้าอะไรที่ไม่ใช่ก็ต้องโดนรีไทร์ไปจากชีวิตเรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ถ้าเป็นศีลเสมอคนศีลเสมอกันเราจะได้เจอกันถูกไหมคะ ถ้าไม่ใช่เขาจะเฟดตัวออกจากกันนะคะไพ่พวกนี้ออกมา ขอบคุณนะคะพฤษภลัคนาพฤษภดูดวงส่วนตัวตอนนี้นะคะ หมอจะไปฉีดวัคซีนนะคะ หมออาจจะพัก1อาทิตย์นะเนาะนะคะ อาจจะเริ่มดูตั้งแต่วันที่ 7 เป็นต้นไป แต่ก็ดูแป๊บเดียวเนาะวันที่ 14 หมอก็ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะ ขอบคุณมากมายชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ